สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะก็ในวันนี้ผมก็อดข้าวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพื่อที่จะไปกินแตงโมสิบลูกกันโอเคมันจะเป็นยังไงไปดูกันเลยและนี่นะครับทุกคนก็คือแตงโมจำนวนสิบลูกของเรานะอยู่ในรถขนแตงโมคันนี้แล้วเปิดออกมาเลยและนี่ก็คือแตงโมจำนวนสิบกว่าลูกนะครับโอ้โหมันช่างเยอะเหลือเกินโอ้โหจะกินหมดภายในวันเดียวได้หรือไม่ไปดูกันเลย โอเคแตงโมจำนวนสิบลูกนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะถุงออกกันไปดูกันเลย ลูกสุดท้ายเยี่ยม แตงโมจำนวนสิบลูกนะครับ <laughs> เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะที่จะกินแตงโมเฮ้ยแกจะหนีไปไหนไม่มีทางหรอกนะ <laughs> เราจะกินแตงโมจำนวนสิบลูกนะครับผมไปดูกันเลยเราจะเริ่มจากลูกไหนดีเอาลูกนี้ละกัน <laughs> ยา อันดับแรกก็ต้องปาดมันออกมาก่อนเลยยา แตงโม <laughs> ฉันจะกินแกทั้งหมดสิบลูกนี่เลยฉันหิวมากฉันบอกเลยไม่ได้กินข้าวยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> นี่เลยนะ โอเคมากินกันเลย อืม อืมขอได้เลยทีเดียวโอ้ยเย่เบบี้ อืมอืม รสชาติแตงโม อืมซดน้ำแตงโม โอ้ตายตายโอ้ น้ำเข้าคอ เอาจริงๆนะทุกคนผมกินมาลูกเดียวเนี่ย อืม ผมก็รู้สึกอิ่มแล้วนะ <laughs> มันลูกละห้าสิบบาทนั่นหมายความว่าเฮ้ยไม่ใช่หมายความว่ามันจำนวนห้าร้อยบาทเลยทั้งหมดนี่ให้ตายสิเอาละครับทุกคนซึ่งผมพยายามกินแล้วผมสามารถกินได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นซึ่งทุกคนดูสิท้องผมมันเล็กนิดเดียวเหมาะสำหรับแตงโมแค่ลูกเดียวใช่ไหมถ้าเกิดผมกินเข้าไปสิบลูกผมว่าท้องผมระเบิดตายแน่นอนเพราะฉะนั้นผมจะมาสอนวิธีการปอกแตงโมสิบวิธีแบบ hardcore ที่แตงโมเหลือเก้าก็เก้าแหละไปดูกันเลยหนึ่งปอกด้วยหมัด อันนี้ละ อ๋อเจ็บมือชิบหายแตกวะ อย่าอย่าอย่า อย่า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  อย่าในที่สุดมันก็แตกแล้วอย่า อย่าอันดับที่สองแกะด้วยค้อนว้าวอย่า อย่าอันดับสามค้อนที่ใหญ่ขึ้นอย่า อย่าอย่า อย่า ฮะจะแตงโมแกตายแล้ว อันดับสี่แกะแตงโมด้วยขวานอย่า อย่าเอ้ยมันติดเอ้ยมันติดไว้แกมาอาจะแตงโมแกต้องตายแกต้องตาย อย่าอย่า แตงโมแตงโมเหรอนี่นี่แตงโมแตงโม อย่า <laughs> อันดับห้าแกะด้วยเลื่อยตัดไม้โอ้เย่ เย่ โอ้ย อันดับเจ็ดแกะด้วยขวดเย้ โอ้เย่โอ้เย่เย่เย่ แกะด้วยขวดไว้เย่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  ฮ่าฮ่า เย่เย่ เย่ เย่ ลำดับต่อไปแกะด้วยบล็อกคอนกรีตโอ้เย่โอ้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 เย่เย่โอ้โอ้ทุกคนแตงโมมันแข็งกว่าคอนกรีตโอ้ my god มันเกิดขึ้นได้ยังไงเจ้าแตงโมแกทำให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอย่าอย่าแกแข็งกว่าบล็อกคอนกรีตกันเหรออย่า อย่า อย่าแตงโมมันตายแล้วอย่า อย่าแข็งกว่าคอนกรีตได้ยังไงฮะนี่นี่ลำดับต่อไปแกะแตงโมด้วยหินไว้อย่า อย่า อย่าแกะด้วยหินนี่ อ้าวแตงโมตายแล้วนะครับทุกคนลำดับสุดท้ายเราจะแกะมันแบบมืออาชีพที่สุด โอเคแกะออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็จากนั้นก็เอาไส้ในมันออกมาเลยไส้ในมันออกมาไส้ในมันออกมาเรื่องกินพี่ไม่สู้แต่ถ้าเรื่องบูให้บอกพี่ <laughs> เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มนุษย์แตงโมออกมาแล้วนะต่อไปจะเป็นการหัวเต้ วี เอส หัวมนุษย์แตงโม อ้าวเย่ เย่เย่ เย่ เย่ทุกคนว่ามนุษย์แตงโมมันแตกตายเรียบร้อยแล้วอย่าอย่า จงมนุษย์แตงโมมันตายแล้วทุกคนก็อย่าหาว่าผมบ้านะครับทั้งหมดมันเป็นแค่การแสดงนะครับทุกคนหรือสรุปแล้วกูบ้าวะเออกูยอมรับก็ได้กูบ้าแหละ <laughs> และนี่คือซากศพที่เราได้ต่อสู้กับมนุษย์แตงโมนะครับทุกคนซึ่งมันก็มีเยอะมากนะมันมีสิบคนผมมีคนเดียวนะทุกคนแต่ในที่สุดเราก็ทำการต่อสู้จนเราชนะนะครับทุกคนโอ้เราก็จะทำการกินแตงโมเพื่อฉลองชัยชนะในครั้งนี้ โอ้ เฮ้ยผมไม่ได้บ้านะเว้ยทั้งหมดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงของทุกคนนะครับเป็นการแสดงเท่านั้นนะอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย